คืนหนึ่งในฤดูฝนกลุ่มเพื่อน5คนกลับจากงานเลี้ยงสังสรรค์ พวกเขาคือปอน เม โอม แก๊ปและฟ้าทั้งหมดกำลังมุ่งหน้ากลับหอพัก แต่ระยะทางกลับยาวไกล และต้องเดินอ้อมหมู่บ้าน ขณะที่พวกเขาเดินไปเรื่อยๆแก๊ปก็เสนอทางลัด เฮ้ย พวกมึงทางลัดผ่านป่าช้านั่นไงเร็วกว่าเยอะเลย เขาชี้ไปที่เส้นทางเล็กๆข้างสุสานเก่าทุกคนหยุดชะงักมองหน้ากันอย่างลังเล เดินผ่านป่าช้าเนี่ยนะบ้าเปล่า ฟ้าพูดเสียงสั่นเธอไม่ค่อยกล้าเรื่องผีสางนัก มึงกลัวเหรอ แก๊ปแซวก่อนจะหัวเราะโธ่เดี๋ยวนี้ใครเขากลัวผีกันแล้ว ปอนซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มมองดูทางแล้วพยักหน้า เออเอาไงเอากันรีบไปรีบกลับ พวกเขาก้าวเข้าไปในป่าช้าทางเดินเต็มไปด้วยหญ้ารกและต้นไม้สูง บรรยากาศเงียบสงัด มีเพียงเสียงแมลงกลางคืนร้องระงม แสงไฟจากโทรศัพท์เป็นแหล่งส่องทางเดียวที่มีลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านทุกคนรู้สึกขนลุกโดยไม่ทราบสาเหตุ เมื่อเดินไปได้สักพักเมที่เดินอยู่กลางแถวหยุดกระทันหัน เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างจ้องมองจากข้างทาง เมเป็นไร โอมถาม เหมือนมีคนยืนอยู่ตรงนั้น เมพูดเสียงเบาพร้อมชี้ไปที่เงามืดใต้ต้นไม้ทุกคนหันไปมอง แต่กลับไม่เห็นอะไรนอกจากความว่างเปล่า แก๊ปหัวเราะ จินตนาการไปเองแล้วมั้ง แต่เพียงไม่นานฟ้าก็ร้องเสียงหลง เฮ้ย พวกมึงเดินมาตั้งนาน ทำไมยังไม่ถึงทางออกสักทีวะ ทุกคนชะงักพวกเขาแน่ใจว่าเส้นทางนี้ไม่ยาวนัก แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเดินวนอยู่ที่เดิม ไม่มีทางออกทุกคนเริ่มหวาดกลัว เสียงฝีเท้าของพวกเขาดังสะท้อนในความเงียบงัน ปอนพยายามตั้งสติ ใจเย็นใจเย็นเดินต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึง พวกเขาก้าวเดินต่อไป แต่ทุกครั้งที่มีใครหันกลับไปด้านหลัง จะเห็นเงาร่างสีดำยืนอยู่ไกลๆ ทุกครั้งที่พวกเขาหันไปมองเงานั้นก็ขยับเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ไม่นะ เมเริ่มร้องไห้ฟ้าจับมือเธอแน่น อย่าหยุด วิ่ง ปอนตะโกนทุกคนรีบออกวิ่งไปข้างหน้า หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด แต่ไม่ว่าพวกเขาจะวิ่งไปไกลแค่ไหน เส้นทางก็ยังไม่มีที่สิ้นสุดจนกระทั่งโอมสะดุดล้ม และเผลอหันหลังกลับไปเต็มๆคราวนี้ เขาเห็นชัดเจน ร่างดำๆนั้นไม่ได้มีเพียงร่างเดียว แต่มีเป็นสิบสิบตัว พวกมันไร้หน้ายืนล้อมรอบพวกเขาไว้ พวกเราติดอยู่ที่นี่ โอมพึมพำด้วยความสิ้นหวังทันใดนั้น เสียงกระซิบเบา กระซิบเบา ดังขึ้นรอบตัว พวกเขาเป็นเสียงแผ่ว ไม้ยมกที่ฟังไม่เป็นภาษา แต่กลับทำให้หัวใจของพวกเขาเย็นเยียบราวกับถูกแช่แข็ง เมย์เริ่มสวดมนต์ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ทุกคนพยายามทำตามเมื่อบทสวดดำเนินไปเสียงกระซิบ เริ่มดังขึ้นราวกับโหยหวน แต่ร่างดำๆค่อยๆ ถอยห่างออกไปแสงสว่างริบหรี่ปรากฏขึ้นตรงหน้าไปทางนั้น ปอนตะโกนทุกคนรวบรวมพลังเฮือกสุดท้าย วิ่งไปตามแสงนั้นทันที ที่พวกเขาก้าวออกจากป่าช้า ทุกอย่างกลับสู่ความเงียบงันไม่มีเสียงกระซิบ ไม่มีเงาดำ มีเพียงเสียงลมหายใจหอบของพวกเขาเท่านั้น พระช่วย เราออกมาได้แล้ว ฟ้าร้องไห้ออกมาอย่างโล่งอก พวกเขาหันกลับไปมองทางเดินที่เพิ่งผ่านมา แต่พบเพียงกำแพงปูนเก่าคร่ำคร่า ไม่มีเส้นทางใดๆ เชื่อมต่อเข้าป่าช้าเลย ทุกคนขนลุกไปทั้งตัว หัวใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะ พวกเขาไม่เคยคิดจะใช้ทางลัดนั้นอีกเลย และสาบานว่าจะไม่มีวันหันหลังกลับไปมองสิ่งที่อยู่เบื้องหลังอีกตลอดชีวิต